Daddy have to win. What this one?
มันจะมีตัวอะไรอยู่ในนั้นหรือเปล่า
Daddy hug me. It's a turtle.
เจอไหนนะอ๋อ turtle อยู่นี่เหรอ
Yes.
ไหนดูสิว้าว
I'm something over there. Papa, this is blue bucket.
โอ้มีเบอร์ อันนี้หมามีหมามีพาวินชื่ออะไร Miss This is Miss ปากสีแดงด้วยเนี่ย อ๋อ เราไม่ต้องนั่งแล้วมัน
Look, this was a kangaroo.
มันโอ้นี่แกงการูเหรอ
เดี๋ยวดูป้ายก่อนพาวินครับ เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วเราเดี๋ยวจะไปตรงนี้ใช่ไหมพาวินชี้ที่ตรงไหนมี
หนูชี้ให้พ่อดู
spider ลูก
I'm going to the in. I'll go to the back one.
โอเค ไป
Careful, there are train there.
เราจะวนมาแล้ว
ว้าว Bye bye train driver
Bye bye พา วิน
Bye bye พาวิน bye bye
They have tiger.
โอ้
There's a redback wallaby.
Daddy, what that?
That's a huntsman.
Huntsman Huntsman.
I will do the huntsman.
It's a redback.
โอเค พ่ออ่านก่อน Black House Spider นี่ Black House Spider นี่อยู่ไหน ว้าว มี baby ด้วยนะน่ะมีลูกมันด้วยนะ พาวินนี่นี่นี่ ตัวมันใหญ่มากเลย นี่นี่นี่
พาวินเนี่ยที่ไอ้นั้นไม่มีนะ วาวไว้
พาวินดูใกล้ๆนี่มันกำลังกินใบไม้อยู่ดู
มันกำลังกินว่ะ มัน eating
กินใบไม้อยู่
มันงับวินน้ำลายเต็มเลยใบไม้
Bye bye train. แรมอยู่ข้างหลังนะเห็นไหม ที่ไหนครับพาวิน Frog Home ตัวอะไรบ้างนี่
And the frog go in a tadpole.
เออ
Like this.
Like this แล้วมันมีไข่มันไหม
Yeah.
ไหน โอ้ อย่างนั้น
And turn tadpole inside here and turn the tadpole
อ้าว
and up
โอ้ yeah
because
Komodo dragon หาอะไรหนูหาอะไรครับ
What this? I'm done
ไหนอะ
for this home for the floor.
โอ้ turtle เยอะมากเลยพาวินเห็น turtle ไหม so many there เลยแม่เห็นหลายตัวมากเลย
มันอยู่ตรงไหนครับ พ่อยังหาไม่เจอเลยอ่ะ
อยู่บ้านอยู่ช่องแรกอะเยอะเลย
มันอยู่บนต้นไม้ด้วยอู้เจอแล้วพาวินมันอยู่บนต้นไม้นั่น นั่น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 
ไหนไหน พี่อุ้มมาดูงูเลื้อยสักทีเห็นไหมหน้าลูกน่ะ
โอ้ sorry.
It's all right. <laughs>
So scary.
Because they're not like in defensive.
I see it.
ดูนะตอนมันเลื้อยมาดู
This
พาวินมันกำลังจะไล่อยู่มันกำลังพัน
what this?
รับหนูลองดูซิมัน hiding อยู่ตรงไหนไหนแม่ฮักมาแม่ฮักแม่ฮักแม่ฮักหนูดูมันตัวใหญ่มากเลยแม่ฮัก
โอ้
ให้แม่ฮัก
Snake.
โอ้
เนี่ยมันตัวอะไรนะ
Snake.
Swimming snake นู่น
กบสีเขียวอ่ะ
เราเห็นอยู่นี่มันเกาะอยู่ตรงนั้นใช่
อี <laughs> เกาะอยู่ตรงนั้นดู
เห็นไหม
Yeah. And gum gum.
เลย
เอ้ยมันเดินดุก
นั่นดำๆนั่นนะต้องอุ้มนี่มันมีสองตัวนั้นน่ะอยู่ในน้ำไหมลูกเห็นตามันไหม
I
ตัว baby ตอนมันเป็น baby
And the egg.
อันนี้บ้านของใครข้างนอกเนี่ย
นู่น
A picture of flying.
นี่มันกว้างใหญ่ดีมากเลยโอ้ยมัน eat อะไรเข้าไปนี่อันนี้น่ารักอันนี้สี pink color
อะไรนะลูก
Snapping turtle.
ตัว snapping turtle มันที่มันมีเขาใช่ไหมลูก
Yeah.
มีตัว มันเป็นเต่ามีเขาใช่ไหม
Yeah.
ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร
Snapping turtle.
ว้าว big one ไหนทักทายมาหน่อยสิ
Turtle. Snapping.
ฟันมันแข็งแรงนะมันงับทีฟาบฟาบเลยตัวเนี้ย
เนี่ยตัวอะไรนี่ไหนโอ้นู่นพาวินเห็นไหม chameleon
มีหงอนด้วย ดูตามันหมุนได้หมุนได้หมุนไปมาเห็นไหมตามันกรอกไปมาเห็นไหม
อันนี้ล่ะ อันนี้กรอกไปมาหรือเปล่า
ดูขาด้วยดูขามันจับกิ่งไม้ได้ด้วยพาวินเห็นไหมดูขามันสิ
They have
อ้าวก็แม่บอกหนูแล้วว่ามันสีชมพู มัน pink color
Look at
and they have two one.
the blue glow
Gila monster
agave.
ตัวอะไรบ้างเนี่ย
I
มีแมงมุม
will see this one.
Oh, you want see that one? ใกล้แล้วใกล้แล้วโอ้ยขาลงรูไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับดึงขึ้นมา Yes, you can do it. ต้องมาทางนี้ลูก ตัวแมลงอะไรสักอย่าง
And how to climb go this way?
ไปทางนี้ลงบันไดครับ อันนี้ที่ปีนสูงมากเลย
I'm gonna like from that one.
หนูไม่ชอบมันเหรอครับ โอ้น้ำตก ตัวอะไรครับ
No one there.
ดูป้ายสิดูป้ายที่มันคืออะไร
กอริลลาสิ
It's a gorilla.
Gorilla Home
And I don't the gorilla.
มันไปไหนล่ะ hiding นะ
He say bye bye gorilla.
<laughs> อยู่ตรงไหนมีตัวเดียวเหรอลูก Over there เห็นเปล่าอยู่ข้างบนนู่นครับพาวินนู่นนู่นนู่น
ตัวนั้นน่ะลูกเห็นไหม เห็นไหม
ซิล
ลูกเห็นซิลอยู่ตรงนู้นไหมเดินเดินตรงนั้นไหม
แมวน้ำ
ฮะมาให้แม่ทักไหมลูกเห็นไหม
ครับ
ตัวใหญ่มากเลย
ใหญ่มากเลย
ไป
อะไรเนี่ย ภาษาเหมือนภาษาไทย เออทำไมไม่ถามเรา ใหญ่มากเลย
Tiger is so special and rare. With less than 300 Sumatran tigers left in the wild, they are critically endangered. You can see below the rainforest. They can no longer live any other.
เราออกจากเครื่องบินกันแล้วนะครับ ออกไปเลย เรามาที่สุมาตราเกาะสุมาตรา โชว์เฉยๆมันไม่มีอะไรลูก มันแค่เดินมาโผล่ตรงนี้เองไปอยากไปก็ไป เอาไปเลย พาวินเข้าป่าแล้วครับ โอ้ เดินไกลไหมเนี่ยน่ะ ตาดา เออ เข้าไปเลย เข้าไปเลยครับ มันคือปูปูลูกขี้เสือ ไหนทำลิ้นยาวสิ
That way, that way.
หันหน้าทางนี้ดิลิ้นยาวอย่างนี้เหรอหมีลิ้นยาวอย่างนี้เหรอไหนดูสิใครยาวกว่ากันว้าวออกขามันเป็นอย่างนี้